วันนี้นะคะก็เป็นวันก่อนที่จะถึงสงกรานต์นะคะ คุณยายนะคะได้จัดเตรียมกระทงเก้าห้องค่ะ เรามาดูค่ะว่าภายในกระทงเก้าห้องนั้นนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ ก็จะมีนะคะลำตะไคร้ค่ะทำเป็นเมี่ยงนะคะ แบ่งเป็นเก้าช่องค่ะ หมากพลู เอามามัดใส่รวมกันให้ได้เก้าอันนะคะ และข้าวดำข้าวแดงค่ะ ให้ใส่แต่ละห้องนะคะ ให้ครบเก้าช่องค่ะ และนำกาบกล้วยมาตัดเป็นท่อน และจะมีนะคะ ของคาวหวานต่างๆนะคะ จัดเรียงใส่ลงไปค่ะ หลังจากที่จัดเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณยายก็จะนำกระทงเก้าห้องนี้นะคะ ไปวางค่ะ ทิศทางตะวันออกของบ้านนะคะ หลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ